สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณค่ะ มากันที่เดือนกันยานะคะ1ถึง16 กันยานะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร เป็นการดูดวงแบบ general reading คือดวงทั่วๆไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือ ดวงนี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ เพราะว่ามันเป็น general reading โอเคไหม ถ้าตรงก็ดีใจด้วย แต่ถ้าไม่ตรงก็อย่าว่ากันนะจ๊ะ โอเคไหม เสร็จสิ้นไปแล้วสำหรับการเรียนการสอนสำหรับคลาสรุ่นที่ 3 เปิดรุ่นที่ 4 แล้วนะคะ ในเดือนตุลานี้ การดูการอ่านไพ่คุณต้องเอาหนังสือไปอ่านก่อนเพื่อจำไพ่ได้ ถ้าคุณจำไพ่ไม่ได้ คุณจะตีไพ่ไม่ได้ แต่ถ้าคุณจำไพ่ได้เนี่ย คุณมาวันนั้นคุณจะอ่านไพ่ได้แน่นอนนะคะ ถ้าสนใจลองแอดไลน์มาคุยนะคะ ในเดือนตุลานี้ไปปลายเดือนนะคะ โอเค เรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของราศีแรกค่ะ ราศีกันย์ค่ะ 23 สิงหาถึง 22 กันยานะจ๊ะราศีกันย์มา ไพ่ใบแรกของคุณ1ใบค่ะควีนถือเหรียญ นั่งทำอะไรอยู่คะ ไปส่องใครเขาอยู่จ๊ะ เฝ้ารออะไรอยู่คะ ยัง มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์นี่นา เจ็บกับความรักเหรอคะสามดาบ The Magician ว้าว โอเค คนที่คุณรักนะคะ คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงกับคุณ คนที่คุณรัก เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ Justice ค่ะ เขาบอกว่าคุณไม่ได้ให้ความเป็นธรรมเขาเลย เขาเรียกร้องหาความเป็นธรรม ความยุติธรรม โฟกัสกับงานกับเงิน เขาบอกคุณทำอะไรลับหลังเขานะ เขาไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวคุณ ตัดสินใจไม่ได้ เลือกอะไรไม่ได้ แต่เขาบอกเขารักคุณนะ โอเค แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ แนวโน้มอาจารย์มีพลังงานบวกๆมาให้นะคะ รับงานพลังงานบวกๆนะคะ โอเค แนวโน้ม คิดถึงกันอะคิดถึงการรักกัน คิดถึงกันหรือเขามีคนใหม่เข้ามาหรือคุณมีคนใหม่คะ มันเจ็บใช่ไหมในความสัมพันธ์นี้ Third Party นั่นไง วางไพ่ให้แล้วนะคะ5ใบ ไพ่ทั้งหมดของคุณ ไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานหลักของคุณ แล้วก็ ในด้านความรักของคุณ5ใบค่ะ ในด้านความรักความรู้สึกในด้านความรักของคุณณปัจจุบัน แล้วก็คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงกับคุณ5ใบ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคต อีก5ใบค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นพลังงานหลักของคุณเลยได้ ควีนถือเหรียญ ควีนขอโทษค่ะควีนถือถ้วย ลักษณะของควีนถือถ้วย เป็นคนที่คุณอาจจะเป็นคนที่จิตใจดีเขาอกเข้าใจผู้อื่นมีจิตใจดีนะคะอ่อนโยนทีเดียวแหละแต่ในด้านของความรักล่ะยังแสดงออกถึงความกังวล ในความรู้สึกลึกๆของคุณมีความกังวลเกี่ยวกับอะไรอยู่คะ ประมาณว่าเหมือนถึงความรักมันไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่แต่คุณก็ยังถือใครไว้ในมือสักคนหนึ่งยังวางจากเขาจากใจไม่ได้ยังคิดห่วงคิดถึงเป็นความรักที่ค่อนข้างจะโรแมนติกในความรู้สึกของคุณเป็นความรักที่อ่อนโยนน่ะเข้าใจผู้อื่นได้ดีนั่นแหละแต่ว่า ถ้าถามว่า คุณมีคนใหม่เข้ามาไหม <laughs> กันจ๋ามีคนใหม่เข้ามาไหมคะนั่งถือใครอยู่ในมือคนเก่าหรือคนใหม่คะควีนถือถ้วยนี่คืออะไร อาจารย์ขอขยายควีนถือถ้วยใบหนึ่งนะคะควีนถือถ้วยคืออะไร นั่งถือใครไว้ในมือน้อยอกน้อยใจใครคะ มีความว่าน้อยอกน้อยใจกับคนที่คุณเนี่ย คนที่คุณรักนี่แหละ King of Cup นั่นเขาก็คิดถึงคุณเหมือนกันแหละ เขาก็คิดถึงคุณคนที่คุณถือไว้ในมือคุณที่คุณถือไว้ในความทรงจำ เขาก็คิดถึงคุณนั่นแหละเขาก็รักคุณเช่นเดียวกันแหละแต่ต่างคนต่างรักอยู่ในพื้นที่ของตัวเองหรือเปล่าเขาก็รักคุณแต่เขาก็หันหลังให้คุณแล้วนะคือความรักยังคงมีอยู่แต่ความรู้สึกของเขาพยายามที่จะเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้คุณก็นิ่งเขาก็นิ่งคุณก็น้อยใจเขาก็น้อยใจจากการจ๋าต่างคนต่างน้อยใจนั่งหันหลังให้กันแบบนี้เลยรักกันชอบกันแต่ไม่ทำอะไรกับความสัมพันธ์ทั้งนั้นคุณก็จะไม่ดราม่ากับใครค่ะคุณเป็นคนที่นิ่งเฉยเงียบเก็บอาการถ้ายังมองความรักที่แบบว่า ถ้าอะไรที่มันของเรามันก็คงใช่มันก็คงอยู่ถ้าอะไรไม่ใช่คุณก็จะปล่อยไปตามพรหมลิขิตเรียกว่าความรักที่ปล่อยไปตามลิขิตจะไม่ดราม่ากับใครเขาจะไม่ไปถามเขาจะไม่น้อยใจก็อยู่ในที่ของตัวเองประมาณนั้นจากการจ๋าโอเค ความรู้สึกในด้านของความรักค่ะอดีตปัจจุบันอนาคตอดีตที่ผ่านมา Page of Swords อยากได้ความชัดเจนจากอะไรอยากได้ ไปสืบไปส่องอะไรกับใครเขาคะอยากได้อะไรอยากได้ความชัดเจน บางคนพยายามบล็อกกันอยู่บล็อกกายบล็อกใจบล็อกความรู้สึก อยากไปสืบไปส่องไปเฝ้ามองคนคนนั้นของคุณบางคนบล็อกเฟซบล็อกไลน์กันไปเรียบร้อยนะคะหรือคุณเองก็อยากรู้ถึงความชัดเจนเหมือนกันแต่ไพ่เพจเป็นไพ่ใบเล็กๆเพราะฉะนั้นอาจารย์บอกเสมอว่าไพ่เพจอาจจะมีความแค่คุณรู้สึกสงสัยอยู่ในใจมีเรื่องกวนใจจนแบบอยากเคลียร์ไม่อยากมันเป็นสิ่งที่รบกวนจิตใจคุณอยู่อะเหมือนสงสัยอยากพูดคุยอยากเคลียร์แต่ถามว่าคุณจะทำไหมก็ไม่นะก็ไม่ทำนะคะ Three of Wands การรอคนรักคุณคนรอคนรักเก่าคนรักที่อยู่ทางไกลรักของคุณอาจจะเป็นรักที่มีระยะทางมาขวางกั้นหรือรอคนที่เขามาทักมาทายคุณ คุณมีคนเข้ามาใหม่นะถ้าตอนนี้ไม่มีในอนาคตจะมีเข้ามานะคะแต่คุณยังไม่ได้ ให้ความสนใจสักเท่าไหร่รู้สึกตอนนี้ในอารมณ์ความรู้สึกของคุณค่อนข้างหงุดหงิดแล้วก็เบื่อหน่ายกับสิ่งรอบข้างไม่ว่าจะเป็นงานไม่ว่าจะเป็นชีวิตไม่ว่าจะรอบๆข้างเบื่อหน่ายมีคนเข้ามาจีบก็ไม่เอาก็มีความรู้สึกว่าเบื่อแล้วกับตรงนี้ที่ออฟสอดมาบอกว่าคุณเจ็บอยู่ในใจอ่ะเจ็บกับอะไรคะกัน เจ็บอะไรในใจขอดู3ดาบสิคะขอดู3ดาบ3ดาบของคุณคืออะไรการเจ็บซ้ำๆในที่เดิมๆหรือเจ็บกับคนเดิมๆเจ็บกับคนคนนี้ค่ะ The High Priestess คนที่คุณคุยคนที่คุณคบคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ในเงามืดคุณอาจจะคบกัน2คนคุยกันอยู่2คนไม่ให้ใครได้รับรู้ช่วงนี้คุณอารมณ์ค่อนข้างจะหงุดหงิดอยู่แล้วก็ มีความรู้สึกว่า มีลางสังหรณ์บางอย่างเกิดขึ้นในใจของคุณอะลางสังหรณ์ของคุณคืออะไรอะ คุณอาจจะซ่อนใครไว้ในซอกหลืบของหัวใจ The Wheel of Fortune ค่ะอีกใบสิ กลับไม่ได้ไปไม่ถึง คุณรู้สึกว่าคุณเจ็บเพราะคนคนนี้เนี่ยคนที่คุณซ่อนไว้ในใจ มันมีคนที่เข้ามาแทรกระหว่างกลางใจของคุณและทำให้คุณรู้สึกร้อนรนกับเขามากกับคนคนนี้นะคะรู้สึกร้อนรนยังปล่อยยังวางยังละ ไม่ได้ ยังลดละเลิกในความคิดถึงไม่ได้ใจของคุณเริ่ม control ยากขึ้นจะกลับก็ไม่ได้จะไปก็ไม่ถึงต้องทนเจ็บปวดหรือทนคิดถึงหรือทนทรมานกับความรู้สึกเดิมๆรู้สึกที่มันเจ็บปวดรู้สึกที่มันไม่สามารถจะพัฒนาอะไรไปได้แต่คุณจะไปได้ค่ะ The Magician มาบอกว่าคุณเก่งคุณสามารถควบคุมอารมณ์และความรู้สึกของคุณได้ดีคุณอาจจะมีทั้งคนรักเก่าคนรักใหม่ คุณอาจจะเป็นคนชอบสั่งสอนคนอื่นเป็นคนชอบ8ดาบ เครียดเหรอคะ <laughs> มีความเครียดเหรอ เป็นลักษณะของคนที่ ค่อนข้างจะ คิด ไม่ตก ไม่ใช่8ดาบสิ9ดาบขอโทษทีค่ะ9ดาบคิดไม่ตกเครียดวิตกจริตนอนไม่หลับเครียดมากดึกๆดื่นๆตื่นขึ้นมาเครียดเพราะอะไรอ่ะ ความรู้สึกในใจของคุณมันตีกันค่ะกับความเสียใจบางสิ่งบางอย่างลึกๆในใจคุณมีความเสียใจกับคนบางคนที่คุณคบรู้สึกน้อยใจเขารู้สึกผูกพันกับเขารู้สึกตัดเขาออกไปไม่ขาดจากความทรงจำ มีความรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างไพ่สลับกันได้นะคะบางสิ่งบางอย่างคุณคิดว่าคุณทำอะไรผิดกับเขาสักอย่างหนึ่งถ้ามีโอกาสนั้นคุณจะย้อนกลับไปแก้ไข นะคะแต่ว่าคือจริงๆแล้วคุณยังไม่อยากรับอะไรคนใหม่เข้ามา เดี๋ยวนะคะทำไมถึงรู้สึกว่า คุณเครียดจนนอนไม่หลับคุณจิตตกกับความสัมพันธ์นี้มากๆเลยล่ะ ทำไมถึงโดนกระทำขนาดนี้ จิตตกมากเสียใจผิดหวังกังวล ทำให้คุณใจคุณตอนนี้ใจคุณไม่เป็นสุขเลยอะ มีความรู้สึกว่ามีคนบางคนที่มาเซาะที่มาแทรกอยู่กลางใจคุณและคนคนนั้นค่อนข้างมีบทบาทและอิทธิพลในใจของคุณเป็นอย่างมาก ทำให้คุณไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่โอเคไหม คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงคุณอาจจะคุยกับคนธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกค่ะหนักไปทางน้ำเยอะนะน้ำแล้วก็จัสติกราศีตุลไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็มีอะไรอีก หนักไปคนธาตุน้ำน่ะ คนที่คุณรักเขาบอกว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเขาไม่ได้รับความยุติธรรมค่ะเขากำลังจะเรียกร้องหาความยุติธรรมหาความเป็นธรรมให้กับตัวเขาเองถ้าอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วมันทำให้เขาไม่มีความสุขเขาก็พร้อมจะเดินไปโฟกัสกับงานกับเงินเขาคิดว่าคุณทำอะไรลับหลังเขาคุณมีคนคุยเยอะแยะในความคิดของเขาอ่ะเขามีความรู้สึกว่าคุณมีช้อยเยอะมีคนคุยเยอะ แล้วก็เขาไม่เลือกที่จะตัดสินใจเหมือนกันแต่ถามว่าเขารักคุณไหมเขายังรักคุณอยู่นะ เขายังรักคุณอยู่ Ten of Swords ใครมีครอบครัวแล้วจ๊ะมันเป็นรักที่ไม่ได้ถูกเลือก Lover มันเป็นความรักคุณอาจจะคุยกับเมถุนค่ะจริงด้วย เขามองเขาบอกว่า บางครั้งในความสัมพันธ์ที่เป็นจริงมันอยู่ไม่ได้ใช่ไหมแต่ขออยู่ในความฝันก็ยังดีรักไหมรักชอบไหมชอบแต่จะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหมไม่เขาไม่เป็นตัวเลือกค่ะเขาไม่เป็นตัวเลือกถ้าคุณมีช้อยเยอะถ้าคุณเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วหรือเขาไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินระวังว่าเขากำลังวางแผนกับชีวิตของเขานะคะค่อนข้างเพ้อฝันในคนคนนี้นะคะ โอเค แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ Six of Cups ค่ะ Knight of Cups The Moon Ten of Swords แล้วก็ Three of Cups มีความรู้สึกว่าในความสัมพันธ์เนี้ย มันเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างจะ เจ็บปวด10ดาบทิ่มแทงอยู่มีคนเจ็บปวดในความสัมพันธ์นี้ค่ะมีคนรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยคิดถึงไหมคิดถึงรักไหมรักอยากกลับไปไหมอยากกลับไปจะมีคนกลับมาทักมาทายในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่าแต่ว่าการที่กลับมาเนี่ยมันเจ็บ มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์นี้เจ็บเหมือนเดิมนะ เพราะว่ามันมี third party มี3ถ้วยนะมันมีเจ็บเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะใครไปตามแอบสืบแอบส่องเฝ้ามองเฝ้าสังเกตการอยู่คะ เขาคิดยังไงกับคุณกัน เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไง คุณอาจจะคุยกับคนที่มีชื่อเสียง คุณอาจจะคุยกับคนที่ popular ในหมู่เพื่อนฝูงเขาอยากทักทายคุณมานะคะ The Hermit คุณอาจจะคุยกับราศีกันย์เองก็ได้ เขาอยากทักทายคุณมาค่ะ เขาอยากมาพบมาเจอมาทักมาทาย แต่ความรู้สึกของเขา เขามองว่าการกลับมาทักมาทายหรือการที่ได้คุยกัน มันอาจจะทำให้เขาเจ็บปวด เหมือนเดิมก็ได้ หรือเจ็บปวดไปมากกว่าเดิมก็ได้ เขาพยายามจะคิดนะคะว่าเขาจะควรจะทำยังไง พยายามหาทางออกกับหัวใจของเขาเองว่าเขาควรจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ นะคะ The Empress คนคนนี้ค่อนข้างมีเงินนะคะ ดูมีเงิน ดูมีสง่าราศีเป็น The Empress ระวังคุณจะไปทำใครเขาตั้งครรภ์เข้าแล้วก่อน ถ้าเป็นผู้หญิงระวังท้อง เป็นผู้ชายระวังเขาไปทำเขาท้อง หรือแฟนคุณอาจจะทำใครท้องก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน เขากลับไปรักตัวเขาเองค่ะ แล้วเขาก็พยายามที่จะอยู่นิ่งๆในที่ของเขา พยายามที่จะไม่คิดถึง พยายามที่จะเยียวยาจิตใจ พยายามที่จะหักอกหักใจให้ได้กับความสัมพันธ์นี้ คุณล่ะคิดยังไงกับเขา Temperance คุณมีการโยกย้ายเดินทาง คุณมีคนใหม่เข้ามาไหม Queen of Swords The Fool เดี๋ยวนะคะ คุณเองบอกว่าคุณก็พยายามจะทำใจกับความสัมพันธ์นี้นะ คุณอยากให้ความสัมพันธ์นี้กลับมา คุณอาจจะคุยกับแม่ม่ายก็ได้ พ่อม่ายก็ได้ คุณมีความรักกับเขาอะคุณบอกเขาเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนน่ารัก แต่คุณก็ไม่พร้อมจะมี commitment หรือคุณก็ไม่พร้อมจะลงเอยกับคนคนนี้นะ คุณอยากเก็บเขาไว้น่ะ คุณมีความรู้สึกผูกจิตผูกใจกับเขา อยากเก็บเขาไว้ คุณอยากให้เขาอยู่ ในความรู้สึกของคุณอยากให้กลับมาเหมือนเดิม มันเป็นการไปไปกลับกลับหรือยังวนเวียนในใจของคุณกับเขา ยังวนเวียนป้วนเปี้ยนกันอยู่ อาจจะเห็นกันอยู่บนไทม์ไลน์อาจจะบางคนยังอยู่ในเฟซหรือยังอยู่ในหมู่เพื่อนฝูง ยังไม่ได้ขาดหายจากความทรงจำไปไหน ยังได้เห็นยังเฝ้ามองกันตลอดเวลา และคุณอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้ค่ะ แต่คุณไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย คุณเฝ้ารอเขาด้วยความเจ็บปวด เฝ้ารอเขาจากไป เขาเดินจากไปคุณก็ยอม เพราะคุณบอกว่าคุณไม่สามารถทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ได้ เจ็บปวดก็ต้องยอม แต่คุณยังถือเขาไว้ในมือ คุณยังความรู้สึกของคุณไม่ได้จางหายไปจากใจคุณเลย King of Pentacles Queen ต่างคนต่างยังรู้สึกถึงกันและกัน ต่างคนต่างยังรู้สึกใจใจของคุณ มันเป็นความรู้สึกใจของคุณยังคิดถึงเขา เขาก็ยังคิดถึงคุณ และคุณเองมี sense เขาเองมี sense ซึ่ง sense ทั้งสอง sense นี้มันสื่อสารกันได้ถึงในความคิดถึง ถึงในความรัก ถึงในความ ห่วงใย ถึงในความเจ็บ sense มันสื่อกันได้ โอเค คนที่เบรกกันไป คนที่ไม่คุยกัน คนที่นิ่งใส่กัน คนที่ ไม่พูดกันแล้ว ไม่ได้เลิกกันหรอก แต่ก็ไม่ได้คุยกันนะคะ หรือบางคนเลิกกันไปแล้ว มีบางคนจะกลับมาได้ไหมในความสัมพันธ์นี้ จะกลับมาได้ไหมคะ ในความสัมพันธ์นี้จะมีโอกาสกลับมาทักมาทายมาพัฒนาความสัมพันธ์นี้ได้ไหม กลับไม่ได้ไปไม่ถึงค่ะ เดินออกไปก็เจ็บ คุณอาจจะคุยกับคนที่ ลักษณะของคนที่แข็งนอกอ่อนในเป็นไม่ คนคนนี้ค่อนข้างจะผิดหวังในความรักมามาก ซึ่งระวังตัวและใช้สมองมากกว่าใช้ใจ คุณคิดถึงเขาน่ะ อาจารย์มองว่ากลับมาค่ะ คุณเป็น The Emperor ไหม คุณอาจจะคุยกับราศีเมษ นี่ไง มีการกลับมาจริงๆด้วย คุณชอบจริงๆอ่ะ คุณยังชอบเขา แต่ด้วยความที่คุณเป็นคนที่ชอบ control คนอื่น เพราะฉะนั้นแล้วคุณก็มีอีโก้ค่อนข้างแรง แล้วคุณนิ่งใส่เขาน่ะ ทั้งๆที่คุณก็คิดถึงเขานั่นแหละ ทั้งๆที่คุณก็อยากเขากลับมา คุณยังอยากคุย ยังอยาก พูดคุย ยังรักกันอยู่ Two of Cups love love อ่ะ สองคนนี้ยังรักกันอยู่ แต่การรักกันอยู่ในที่ของตัวเอง เขานิ่ง คุณนิ่งนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ใช้สมองมากกว่าใช้ใจ เป็นคนเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว ชอบความตรงไปตรงมาไม่หวาน แต่แข็งนอกอ่อนในค่ะ โอเค เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงคะ เป็นยังไง ชัดเจนกว่านี้ ความสัมพันธ์นี้ชัดเจนกว่านี้ และมองไปถึงอนาคตได้ แต่ถ้าไม่ชัดเจนและมองไปถึงอนาคตไม่ได้ เขาก็คิดว่า มันไม่มีก็ได้นะ มันไม่มีก็ได้ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเจ็บกับความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างเยอะ เขาเจ็บกับคุณค่อนข้างเยอะ คนคนนี้ค่อนข้างมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ถ้ามันไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการจริงๆ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่เขาก็พร้อมจะไปก้าวไปข้างหน้ากับความฝันของเขาค่ะ เขาฝันว่าอะไรเนี่ยดูสิ การเริ่มต้นใหม่ โอเค <laughs> เขาฝันว่าเขาจะอยู่คนเดียวค่ะ 9เหรียญคือลักษณะของคนที่มีพร้อมทุกอย่างขาดในเรื่องของความรัก ถ้ามันไม่ได้ความรักในการเติมเต็ม เขาก็คิดว่าการที่เขาอยู่ตรงนี้แล้วมันสร้างความเจ็บปวดให้เขา มันสร้างความร้าวราน มันสร้างทุกข์ให้เขา มันสร้างความกังวลให้กับเขา และมันไม่ได้อะไรกับความสัมพันธ์นี้เลย เขาก็พร้อมที่จะกลับไปอยู่คนเดียวและรักตัวเขาเองให้มากค่ะ โอเคไหม คุณมีคนใหม่เข้ามาไหมกัน 10ไม้เท้าแบกอะไรอยู่จ๊ะ แบกความรู้สึก นอนไม่หลับ เครียด จิตตก เฝ้ารอคนอาจจะคุยกับคนไกลนะคะ ต่างชาติ ต่างภาษา ต่างศาสนา วัฒนธรรม รักครั้งนี้ระยะทาง คุณมีครอบครัวแล้วหรือเปล่า มีลูก2คน มันเป็นรักที่ค่อนข้างจะแข่งแย่งแข่งขันแย่งชิง The Chariot ก็คุณอาจจะคุยกับราศีกรกฎราศีพฤษภ The Chariot มาบอกว่าคุณอยากมีเขาไว้ในความสัมพันธ์เนี้ย คุณยังคิดถึงเขาคุณยังรอเขาอยู่แต่คุณทำอะไรไม่ได้เพราะคุณจะพูดอะไรหรือก็ทำการใดๆก็ไม่ได้เพราะคุณอาจจะมีครอบครัวแล้วแต่คุณอยากให้เขากลับมาอยู่ในความสัมพันธ์ของคุณเดินไปเรื่อยๆด้วยกันรักไม่ดีแต่ยังอยากมีไว้ค่ะ เขาฝากบอกคุณ5ใบค่ะกันเขาฝากบอกว่า เขานิ่งแล้วค่ะเขาพยายามนิ่งแล้วก็พยายามเยียวยาจิตใจเขาเอง มันไปไม่ได้เนี่ยความรู้สึกเนี้ยความรู้สึกที่ต่อให้เดินไปไกลสุดทางมันก็มีแต่ความเจ็บค่ะเขามีคนใหม่เข้ามานะแต่เขาก็ไม่ได้ให้ความ สนใจมีคนมาจีบเขาเยอะๆนะเขาพยายามเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้เขารู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นได้แค่เพื่อนไหมพัฒนาไม่ได้ความสัมพันธ์ที่ยากเกินพัฒนาแต่เขาก็ไม่ดราม่ากับคุณนะเขาก็จะนั่งถือคุณไว้ในมือและพยายามที่จะค่อยๆค่อยๆดึงใจตัวเองออกมาและก้าวออกไปจากความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณล่ะฝากบอกเขา5ใบกัน The Tower ค่ะ คุณอยากจะที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าเขากับคุณน่ะมันเป็นความรู้สึกที่มันพังกันต่างคนต่างรู้สึกอยากเดินออกไปแต่มันเดินไม่ได้คุณอยากทักทายเขาไปค่ะคุณอยากได้โอกาสจากเขามาพูดคุยมาพัฒนา มาคุยกันคุณยังอยากมีเขา นะคะคุณยังอยากมีแต่ในใจของคุณมันคล้านกันบางครั้งอยากมีเขาแล้วไปต่อแต่บางครั้งคุณก็อยากปล่อยเขาออกไปจากใจเหมือนกันแต่จักรวาลยังบอกว่าคุณสองคนจักรวาลยังเหวี่ยงคุณสองคนให้กลับมาเป็นคู่ กลับมาเป็นคู่คู่พรหมลิขิตแต่ไม่ใช่คู่กันค่ะเพราะฉะนั้นการที่เป็นคู่พรหมลิขิตคือคู่ที่มีบุญสัมพันธ์กันอาจจะเจอกันพบกัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะสมหวังและอยู่ด้วยกันนะคะขอไพ่แนะนำ5ใบจากกัน ไปสืบไปส่องไปเฝ้ามองเขาคุณมีคนใหม่เข้ามาโอ้โฟกัสโอ้ไพ่แข่งกันคุณอาจจะคุยกับราศีกุมค่ะ คุณอยากได้ความชัดเจนจากเขาอะ หรือคุณพยายามบล็อกกายบล็อกใจกับเขาก็ไม่รู้แต่คุณรักเขานะคุณบอกคุณรักเขาคุณพยายามจะบล็อกตัวเองบล็อกกายบล็อกใจบล็อกความรู้สึกเพราะว่าถ้าเขาทักคุณคุณก็ทักเขาอะถ้าเขาไม่ทักคุณเขาไม่สนคุณคุณก็ไม่สนเขาคุณพยายามเยียวยาตัวเองแล้วไปโฟกัสกับเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวเรื่องงานเรื่องเงิน นะคะแต่คุณยังมีใจไพ่แนะนำว่า ความรักมีไว้เยียวยาตัวเอง พยายามปรับสมดุลกับชีวิตของตัวคุณเอง เพื่อที่จะได้คุณจะได้ไม่ต้องคิดมากกับความสัมพันธ์นี้ The Empress เขาเห็นคุณเห็นเขาเป็น The Empress ของคุณหรือคุณเองอาจจะกลับมารักตัวคุณเอง และโอ้ย คุณอยากได้เขาไว้เป็นเงามืดค่ะ ผู้หญิงที่เป็น The Empress คนนี้ คุณมองเขาว่าคุณรักเขานะ และเขาเป็นคนที่ คุณไม่เคยเจอ เป็นคนที่คุณบอกว่าคุณอยากได้เขาไว้เป็นเงามืด เขามีพร้อมทุกอย่าง กับความต้องการของคุณน่ะไพ่แนะนำว่า ถ้าการเป็นเงามืด หรือ ถ้าความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบเนี้ย มันเริ่มต้นไม่ได้ มันพัฒนาไม่ได้ ก็พยายามปรับสมดุลตัวเองซะค่ะ คุณเองก็ให้ความชัดเจนเขาไม่ได้ เขา ก็คงไม่อยากอยู่ในเงามืด ของคุณ ประมาณนั้น นะคะ ชั่วโมงนี้อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะกัน ค่อนข้างจะพลิกๆอยู่อารมณ์ด้าน dark คุณขึ้นมาทั้งขาวทั้งดำเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวก็หงุดหงิดคุณเป็นคนที่อารมณ์ค่อนข้างแปรปรวนหน่อยอารมณ์ช่วงนี้ปรับสมดุลในอารมณ์นิดนึงไพ่บอกว่าพยายามปรับสมดุลในอารมณ์ และโฟกัสกับสิ่งที่คุณ คิดว่ามันสำคัญที่สุดในชีวิต เพราะว่าอาจารย์ยังมองเห็นว่าสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตคุณน่าจะเป็นเงิน น่าจะเป็นความมั่นคงในด้านการงาน น่าจะเป็นความมั่นคงในด้านของการเงินของคุณนั่นแหละ ที่คุณวาดหวังและต้องการ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y เราเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ